ひなこは。
บันทึกของฮินาโกะยังไม่ได้จบแค่การกล่าวถึงตัวละครสำคัญนะครับ แต่ว่าเธอยังบันทึกเกี่ยวกับสถานที่และก็เรื่องอื่นๆที่ประกอบร่างให้เป็น Silent Hill F ที่สมบูรณ์อีกด้วย ผมไล่เรียงให้คุณผู้ชมตามนี้ครับ เริ่มต้นกันที่เมืองเอบิสึกาโอกะ เธอบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในเมืองชนบทเล็กๆที่ชื่อว่าเอบิสึกาโอกะ ก่อนสงครามเมืองนี้เคยมีชีวิตชีวา เนื่องจากมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาทำงานที่เหมืองถ่านหิน และก็โครงการก่อสร้างเขื่อนบนภูเขาทางตอนเหนือ หลังจากที่การก่อสร้างเขื่อนเสร็จสิ้นและเหมืองถ่านหินปิดตัวลง ที่นี่ก็กลายเป็นเพียงเมืองเล็กๆที่เงียบเหงา สะพานเหล็กขนาดใหญ่ที่เชื่อมระหว่างเมืองกับเมืองใกล้เคียงเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ย้ำเตือนถึงความรุ่งเรืองในอดีตของเมืองที่น่าเศร้าแห่งนี้ว่าตัวอักษรคันจิสำหรับคำว่าเอบิสึในเอบิสึกาโอกะนั้นหมายถึงบุคคลที่อพยพมาจากแดนไกล ทฤษฎีที่ดูเหมือนจะแปลกประหลาดที่สุดเกี่ยวกับที่มาของเมืองนี้ก็คือ ที่นี่เคยเป็นหมู่บ้านลับของทหารตระกูลไทระที่พ่ายแพ้ในสงครามเกนเป นอกจากนั้นว่ากันว่าในประเพณีดั้งเดิมของเมือง มีกฎบางข้อที่ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของรหัสลับของหมู่บ้าน รวมถึงเรื่องต่างๆด้วยนะครับ เช่นห้ามเลี้ยงสุนัข หรือว่าห้ามล้างสิ่งของในแม่น้ำแต่ว่าจะเป็นความจริงหรือไม่นั้นยังคงเป็นปริศนา ทีนี้เกี่ยวกับสงครามเกนเป ผมไปค้นมาให้เพิ่มเติมด้วยนะครับ เขาบอกว่าช่วงปลายศตวรรษที่ 12 ของประเทศญี่ปุ่นคือยุคสมัยแห่งความวุ่นวายที่ถูกจารึกไว้ด้วยเลือดและก็ความขัดแย้ง สงครามครั้งยิ่งใหญ่ที่รู้จักกันในนามสงครามเกนเปได้ปะทุขึ้นในปี 1180 และดำเนินไปเป็นเวลา 5 ปีเต็ม สงครามนี้ไม่ใช่การรบกับศัตรูจากต่างแดน แต่ว่าเป็นสงครามกลางเมืองที่แผ่ขยายไปทั่วแผ่นดิน ระหว่างสองตระกูลซามูไรผู้ยิ่งใหญ่ที่ช่วงชิงความเป็นหนึ่งแห่งยุคสมัย นั่นก็คือตระกูลไทระผู้ถือธงสีแดงเพลิงดุจดวงอาทิตย์ แล้วก็ตระกูลมินาโมโตะผู้ชูธงสีขาวบริสุทธิ์ ความขัดแย้งนี้เปรียบเสมือนไฟที่คุกรุ่นมานานหลายทศวรรษ เป้าหมายก็เพื่อแย่งชิงอำนาจในการควบคุมราชสำนัก และก็ชี้นำชะตาประเทศญี่ปุ่นณช่วงเวลานั้น จนกระทั่งเปลวไฟแห่งสงครามได้ลุกโชนขึ้นอย่างเป็นทางการณริมฝั่งแม่น้ำอุจิ ซึ่งเป็นสมรภูมิแรกที่ทั้งสองตระกูลได้ประหัตประหารกันอย่างเปิดเผย ในช่วงต้นของสงคราม ตระกูลไทระที่กุมอำนาจอยู่ในเมืองหลวงดูเหมือนจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ แต่กระแสแห่งสงครามก็เริ่มเปลี่ยนทิศทาง เมื่อพวกเขาพ่ายแพ้อย่างยับเยินในยุทธการที่คุริคาระ ชัยชนะครั้งนั้นเปิดทางให้กองทัพมินาโมโตะรุกคืบเข้าสู่เมืองหลวงเกียวโตได้สำเร็จ บีบคั้นให้ตระกูลไทระต้องถอยร่นลงไปทางตะวันตก จุดจบของสงครามและชะตากรรมของตระกูลไทระถูกตัดสินในยุทธนาวีที่ดันโนะอุระ การรบทางทะเลครั้งประวัติศาสตร์ในปี 1185 ณ ช่องแคบชิโมโนเซกิ คลื่นลมและกระแสน้ำในวันนั้นได้เป็นพยานแห่งการล่มสลายของตระกูลไทระ ว่ากันว่าท้องทะเลกลายเป็นสีแดงฉานด้วยเลือดและก็สีธงของพวกเขา จักรพรรดิอันโตคุ ยุวกษัตริย์ซึ่งมีสายเลือดไทระได้จมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งของมหาสมุทร ซึ่งเป็นภาพโศกนาฏกรรมที่ปิดฉากความรุ่งเรืองของตระกูลไทระไปตลอดกาลเมื่อสงครามสิ้นสุดลง ตระกูลมินาโมโตะก็พังอาจขึ้นเป็นผู้กุมอำนาจสูงสุด มินาโมโตะโนะโยริโตโมะได้สถาปนารัฐบาลโชกุนคามาคุระขึ้น ซึ่งนับได้ว่าเป็นการเปิดฉากยุคศักดินาที่อำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ราชสำนักขององค์จักรพรรดิอีกต่อไป แต่ว่าอยู่ในมือของชนชั้นนักรบหรือว่าซามูไร ซึ่งจะปกครองญี่ปุ่นไปอีกหลายร้อยปี สงครามเกนเปจึงไม่ใช่เพียงบันทึกแห่งการนองเลือด แต่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่หล่อหลอมสังคมและการเมืองของญี่ปุ่นและยังคงทิ้งมรดกไว้จนถึงปัจจุบันผ่านตำนานเรื่องเล่า และแม้กระทั่งสีแดงขาวบนผืนธงชาติญี่ปุ่น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ระหว่างสองตระกูลผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตนั่นเองครับ หัวข้อที่ 2 ในบันทึกจะว่าด้วยอินาริซามะฮินาโกะเขียนเอาไว้ว่าเมืองเอบิสุกาโอกะส่วนใหญ่จะประกอบด้วยผู้คนที่เชื่อในอินาริซามะมีรูปปั้นของอินาริซามะอยู่ทั่วทั้งเมืองเพื่อนบ้านผู้สูงอายุของฉันปฏิบัติต่อรูปปั้นเหล่านี้ด้วยความเคารพและสักการะอย่างยิ่งอินาริซามะหรือว่าที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่าโออินาริซามะเป็นเทพีผู้นำเครื่องมือเก่าแก่ที่ใช้การไม่ได้แล้วไปพักผ่อนพระองค์เป็นที่รู้จักกันดีว่าทรงโปรดปรานเครื่องเซ่นไหว้ที่เป็นเต้าหู้ทอดอาบุระอาเกะที่เสียบด้วยเข็มเก่าๆดูเหมือนว่าเมืองอื่นจะไม่มีประเพณีแบบนี้ฉันเดาว่ามันอาจจะเป็นสิ่งพิเศษที่เราทำเพื่ออินาริซามะที่นี่เฉพาะในเอบิสึกาโอกะเท่านั้นรูปปั้นของอินาริซามะทำหน้าที่เป็นอนุสรณ์สำหรับเครื่องมือเก่าหรือว่าเครื่องมือที่พังไปแล้วอย่างไรก็ตามคุณสามารถนำเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้เองก็ได้ตราบใดที่คุณยังใช้ประโยชน์จากมันได้อยู่เราเรียกการกระทำแบบนั้นว่าคิชูซึ่งนับว่าเป็นการกระทำที่ดีฉะนั้นคำสอนของอินาริซามะก็มีเป้าหมายเพื่อให้เราใช้ประโยชน์จากเครื่องมือทุกชิ้นอย่างเต็มที่มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อินาริแห่งเอบิสึกาโอกะเป็นเทพผู้พิทักษ์ที่ปกป้องเมืองนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณแต่บางครั้งพวกเขาก็เอาแน่เอานอนไม่ได้มีบ้างเหมือนกันที่พวกเขาจะแปลงร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกและขโมยไก่และก็ลูกพลับแห้งไปส่วนในเวลาอื่นพวกเขาก็จะแกล้งเด็กที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ฉันยังเคยได้ยินมาว่าเมื่อพวกเขาตกหลุมรักผู้หญิงที่พวกเขาเห็นว่าน่าปรารถนาตั้งแต่แรกพบพวกเขาจะลักพาตัววิญญาณของเธอไปเป็นเจ้าสาว ร้านขายของชิซึรุยะอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นร้านค้าทั่วไปแต่พวกเราก็เรียกมันว่าร้านขนมไปแล้วเพราะของที่ขายครึ่งหนึ่งก็มีแต่ขนมและก็ของเล่นที่นี่เป็นที่ที่เด็กๆทุกคนมารวมตัวกันฉันกับเพื่อนๆก็นัดเจอกันที่นี่แต่ว่าปกติแล้วพวกเราจะแค่นั่งคุยกันอยู่ข้างนอกชูกับฉันตัดสินใจว่าที่นี่คือกองบัญชาการใหญ่ของกองทัพอวกาศตอนที่เราเล่น Space War เวลาที่ไม่ได้มีแค่เราสองคนเล่นกันพวกเราก็จะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อประชุมสรุปภารกิจไปพลางกินขนมไปพลาง ตุ๊กตาเซลลูลอยด์มันดูเหมือนตุ๊กตาที่ฉันเคยมีตอนเด็กๆแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วทว่าเคยมีช่วงเวลาหนึ่งที่มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนของฉันในความเห็นของฉันตุ๊กตาเป็นของเล่นสำหรับเด็กผู้หญิงด้วยเหตุนี้ฉันจึงรู้สึกเสมอว่าตุ๊กตาของฉันกำลังบอกฉันว่าฉันควรทำตัวให้เหมือนเด็กผู้หญิงมากขึ้นเวลาที่ฉันเล่นกับมันวันหนึ่งมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งบอกกับฉันว่าฉันไม่สามารถเล่นขายของกับเด็กผู้หญิงคนอื่นๆได้เพราะว่าในตอนนั้นฉันเล่นกับเด็กผู้ชายด้วยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาฉันก็ไม่อยากเล่นกับเด็กผู้หญิงอีกต่อไปและฉันก็โยนตุ๊กตาทิ้งไปพอได้เห็นตุ๊กตาตัวนี้ก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือตุ๊กตาที่เหมือนกับตัวที่ฉันกำจัดไปแล้วในวันนั้นไม่มีผิดฉันแน่ใจว่ามันต้องเกลียดฉันที่โยนมันทิ้งไปเมื่อเรื่องทั้งหมดนี้จบลงฉันขอให้แม่หาวิธีนำมันไปสู่สุคติสักที อางูระโนะโฮเทซามะยาแช่สมุนไพรใสๆที่มีสรรพคุณทางยาและก็มีสีแดงเข้มยารักษาโรคจากธรรมชาตินี้เป็นยาพื้นบ้านแผนโบราณที่ใช้เพื่อบรรเทาและช่วยลดอาการเจ็บปวดสามารถใช้รับประทานหรือว่าทาบริเวณที่ได้รับผลกระทบได้มันเป็นที่รู้จักในเอบิสึกาโอกะในชื่ออางูระโนะโฮเทซามะหรือว่ายาของโฮเทซามะและยังคงเป็นที่นิยมในหมู่ผู้สูงอายุส่วนน้อยของเมืองที่ไม่ชอบยาแผนปัจจุบัน Space War คือเกมที่ชูกับฉันเล่นด้วยกันตอนที่พวกเรายังเป็นเด็ก โดยพื้นฐานแล้วเหล่าเอเลี่ยนที่รู้จักกันในนามจักรวรรดิกาแล็กติกจะมาบุกเราด้วยยาน UFO เป็นฝูง และเราจะต่อสู้กับพวกมันเพื่อปกป้องเมือง เพื่อนๆจะแวะเวียนกันเข้ามาเล่นแล้วก็จากไป เราเรียกพวกเขาว่าทหารใหม่และก็ทหารที่ล้มตาย และในท้ายสุดมีเพียงชูกับฉันเท่านั้นที่ยังคงยืนหยัดต่อสู้กับจักรวรรดิกาแล็กติก ยังไงก็ตามสงครามอวกาศก็ไม่ใช่แค่การต่อสู้กับเหล่าร้ายด้วยปืนเลเซอร์เท่านั้นนะ เราจะแกล้งทำเป็นวิเคราะห์ศัตรูโดยการวาดภาพร่างของเอเลี่ยน ในช่วงคาบเรียนพละ เราจะบอกว่าชั้นเรียนนี้คือค่ายฝึกสำหรับกองทัพอวกาศ ฉันคิดว่าเราเล่นกับตุ๊กตาด้วย ใช่แล้ว ฉันคิดว่าตอนนั้นเรากำลังฝึกปฐมพยาบาลเพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ไม่ได้จะอวดนะ แต่เราเคยโค่นยานแม่ของศัตรูซึ่งเป็น UFO ยักษ์ลงได้หลายต่อหลายครั้ง ยังไงก็ตามทุกครั้งที่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น จักรวรรดิกาแล็กติกก็จะส่งทหารและกองกำลังจากดาวบ้านเกิดของพวกมันมาเพิ่มอีก เมื่อเราโตขึ้นเราก็เริ่มเข้าใจเรื่องราวของฮีโร่มากขึ้นจากการดูโทรทัศน์ และฉันคิดว่าเราก็ได้สร้างเรื่องราวเบื้องหลังที่ค่อนข้างซับซ้อนสำหรับพวกหัวหน้าของศัตรูขึ้นมา ถึงตอนนี้มันได้กลายเป็นโลกที่มีเพียงชูกับฉันเท่านั้นที่รู้จักการบุกรุกครั้งใหญ่จากอวกาศ ชูดูหนังเรื่องนี้ตอนที่เขายังเด็ก แล้วก็ได้ไอเดียเกมสงครามอวกาศที่เราเคยเล่นกันขึ้นมา ฉันได้ดูมันทีหลังเพราะพ่อลากฉันไปดูด้วย ฉันไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับช่วงเวลานั้นเลย แต่จากคำบอกเล่าของพ่อมันทำให้ฉันกลัวมากจนร้องไห้ไม่หยุดไปหลายวัน เนื่องจากนี่เป็นแรงบันดาลใจของสงครามอวกาศ ฉันจึงคิดว่ามันคงเป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น แต่ดูเหมือนว่านั่นจะใช้ได้แค่กับฉากสุดท้ายเท่านั้น ส่วนที่เหลือเป็นแค่หนังสยองขวัญแนวไซไฟ ชูไม่ชอบมันเลยตอนที่เขายังเด็กกว่านี้ ดังนั้นมันจึงเป็นความฝันของเขาที่จะต่อสู้กลับด้วยกองทัพอวกาศของเขาเอง นั่นจึงเป็นสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับตัวชู เพราะเขาไม่ชอบให้ความเป็นจริงมาฉุดรั้งเขาเอาไว้ เซนเนนซึกิศาลเจ้าอันเงียบเหงาที่ตั้งอยู่บริเวณชานเมือง ชื่อศาลเจ้าเซนเนนซึกิอาจจะฟังดูหรูหรา แต่มันก็มีดีแค่นั้นแหละ ถึงแม้ว่าเมืองเอบิสึกาโอกะจะเต็มไปด้วยผู้สูงอายุที่เปี่ยมศรัทธา แต่ว่าศาลเจ้านี้ก็แทบจะไม่มีผู้มาเยือนเลย พวกเขากลับไปที่ที่ใกล้ตัวที่สุดแทน ซึ่งนั่นก็คือรูปปั้นอินาริ ครอบครัวของซาคุโกะรับใช้ศาลเจ้านี้ แล้วก็ยังทำหน้าที่เป็นหัวหน้านักบวชด้วย ซาคุโกะค่อนข้างภูมิใจกับความจริงข้อนี้ แต่ฉันไม่รู้ว่าพ่อแม่ของเธอจะพูดแบบเดียวกันได้หรือเปล่า ฉันจำได้ว่าซาคุโกะเคยพูดว่าศาลเจ้าเซนเนนซึกิที่เราเคยรู้จักนั้นไม่ใช่ศาลเจ้าเล็กๆแห่งนี้ ศาลเจ้าที่แท้จริงเคยตั้งอยู่บนภูเขา และมันก็ดูโอ่อ่าอลังการกว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้มาก นานมาแล้วเคยมีต้นซีดาอายุนับพันปีอยู่จริงๆ ซึ่งได้รับการบูชาในฐานะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ แต่น่าเสียดายที่มันถูกฟ้าผ่าจนไหม้กลายเป็นเถ้าถ่าน เมื่อสูญเสียต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไป ศาลเจ้าจึงถูกทิ้งร้างและกลายเป็นศาลเจ้าเล็กๆอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ซาคุโกะบอกว่าธรรมเนียมการนำเครื่องมือเก่าไปพักผ่อนนั้นเรียกว่าความเชื่อเรื่องสุคุโมะงามิ ในช่วงเวลาหนึ่งของประวัติศาสตร์ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรเหมือนกัน ความเชื่อนี้ได้หลอมรวมเข้ากับความเชื่อเรื่องอินาริทำให้กลายเป็นมุมมองทางศาสนาที่พิเศษของเอบิสึกาโอกะ ศาลเจ้าเซเนซึกิที่เป็นศาลเจ้าเดียวของเมืองเคยบูชาต้นซีดาพันปีเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เพราะเชื่อว่ามีอายุมาอย่างยาวนานนับพันปี ท้ายสุดต้นไม้ก็ได้รับการนับถือให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และจากนั้นเมื่อต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้กลายเป็นเถ้าถ่าน ก็ถึงเวลาที่จะต้องบูชาสิ่งที่เก่าแก่ที่สุดลำดับรองลงมา ซาคุโกะคาดว่าสิ่งที่ว่านั้นบังเอิญเป็นรูปปั้นอินาริที่ปกคลุมไปด้วยตะไคร่นั่นเอง ทีนี้เกี่ยวกับซึคุโมะงามิผมเป็นคนเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับเขาบอกว่าความเชื่อเกี่ยวกับซึคุโมะงามิหรือเหล่าภูตผีที่ถือกำเนิดขึ้นจากสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันแนวคิดนี้เปลี่ยนไปด้วยจินตนาการและก็แฝงไปด้วยปรัชญาครับข้อมูลบอกว่าเมื่อวัตถุใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นร่มกระดาษเก่าๆโคมไฟที่ถูกลืมเลือนกาน้ำชาที่ใช้งานมานานหรือว่าแม้แต่เครื่องดนตรีชิ้นโปรดได้เดินทางผ่านกาลเวลามาจนถึงอายุครบ100ปีวัตถุนั้นจะไม่ได้เป็นเพียงของไร้ชีวิตอีกต่อไปแต่ว่าจะมีจิตวิญญาณหรือที่เรียกว่าคามิเข้าสิงสถิตกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเจตจำนงของตัวเองขึ้นมาตำนานเล่าว่าซึคุโมะงามินั้นมีหลากหลายรูปแบบบางตนก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยอาจจะแค่ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อหยอกล้อหรือว่าเล่นตลกกับมนุษย์สร้างความประหลาดใจเล็กๆน้อยๆในยามค่ำคืนแต่ว่าในอีกด้านหนึ่งพวกมันก็มีความรู้สึกนึกคิดเช่นกันหากถูกทอดทิ้งหรือว่าปฏิบัติอย่างไม่ให้เกียรติความน้อยเนื้อต่ำใจนั้นสามารถแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นและเหล่าซึคุโมะงามิก็อาจจะรวมตัวกันเพื่อกลับมาแก้แค้นผู้ที่เคยเป็นเจ้าของพวกมันได้ด้วยเบื้องหลังความเชื่ออันนี้สะท้อนคำสอนของพุทธศาสนาที่ถูกผสานเข้ากับวัฒนธรรมญี่ปุ่นอย่างแยบยลโดยเฉพาะความคิดถึงความรู้สึกเสียดายเมื่อมีสิ่งใดถูกใช้อย่างสิ้นเปลืองเรื่องราวของซึคุโมะงามิจึงเป็นเครื่องเตือนใจให้กับผู้คนรู้จักคุณค่าของสิ่งของรอบตัวดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ด้วยความเคารพและตระหนักว่าทุกสิ่งล้วนมีชีวิตในแบบของตัวเองด้วยเหตุนี้ในปัจจุบันศาลเจ้าบางแห่งในญี่ปุ่นจึงยังคงมีพิธีกรรมเพื่ออุทิศและก็ปลอบโยนดวงวิญญาณของสิ่งของที่แตกหักหรือว่าหมดอายุการใช้งานเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณและก็ส่งพวกมันไปสู่สุคติอย่างสงบสุขนั่นเอง บันทึกต่อมาเกี่ยวกับความทรงจำของการหลงทางนะครับฮินาโกะเล่าว่าเคยมีครั้งหนึ่งที่ฉันเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆสมัยที่ฉันยังเป็นเด็กฉันตื่นเต้นมากเลยวิ่งหนีไปไกลเพราะไม่อยากให้ใครหาเจอและสุดท้ายก็มาหลงทางอยู่แถวนี้ฉันเอาแต่ร้องไห้สะอึกสะอื้นและก็ตะโกนโหวกเวกอยู่หลายชั่วโมงฉันมาถูกบอกทีหลังว่าจริงๆแล้วฉันกำลังเดินไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามกับบ้านของฉันโดยสิ้นเชิงแม้แต่เมืองเล็กๆแห่งนี้ก็ยังรู้สึกว่ามันใหญ่โตมโหฬารสำหรับฉันในตอนเด็กฉันตระหนักว่าฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเมืองนี้เลยแม้แต่ทุ่งนาเหล่านี้ก็ดูเหมือนจะแผ่ขยายออกไปจนสุดลูกหูลูกตาฉันเดินผ่านเส้นทางนี้ทุกครั้งที่ไปบ้านของรินโกะแต่ว่าพูดตามตรงจนถึงทุกวันนี้ฉันก็ยังกลัวหลงอยู่นะคือฉันเคยถูกบอกว่าถ้าหลงทางก็น่าจะแค่ไปถามทางจากผู้ใหญ่แต่แล้วฉันก็นึกถึงครั้งหนึ่งที่ฉันเดินเล่นบนทางเท้าในนาข้าวแล้วจู่ๆก็ถูกชาวนาแก่คนหนึ่งตีเอาความเจ็บปวดจากประสบการณ์ครั้งนั้นทำให้ฉันกลัวผู้ใหญ่ตั้งแต่นั้นมาจนถึงทุกวันนี้ฉะนั้นผมก็เลยมองว่าประสบการณ์ในวัยเด็กที่เคยหลงทางในทุ่งนาก็เลยกลับมาปรากฏอีกครั้งเมื่อฮินาโกะเจอโศกนาฏกรรมที่มีผลกระทบต่อจิตใจของเธอนั่นเองครับ โรงเรียนมัธยมต้นเอบิสึกาโอกะคือโรงเรียนมัธยมต้นที่ฉันเคยเรียนมันถูกสร้างขึ้นในช่วงที่เมืองมีเศรษฐกิจที่ดีซึ่งก็คือในตอนที่มีการก่อสร้างเขื่อนดังนั้นอาคารสถานที่ที่สวยงามจึงดูขัดแย้งกับอาคารอื่นๆที่ดูทึมๆในเมืองฉันคิดว่าฉันได้พบกับรินโกะในช่วงปีแรกที่เข้าเรียนจำได้ว่าเธอประหลาดใจมากที่ได้ยินฉันเรียกชูว่าคู่หูเอบิสึกาโอกะเคยเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาและก็มีแรงงานจำนวนมากสำหรับการก่อสร้างและการทำเหมืองถ่านหินเมื่อโรงเรียนนี้ถูกสร้างขึ้นเมืองเคยคึกคักและโรงเรียนก็เต็มไปด้วยนักเรียน นักเรียนในสมัยนั้นเรียนรู้วิธีจะพัฒนาเมืองต่อไปในฐานะผู้ใหญ่ส่วนนักเรียนในสมัยเราตอนนี้เรียนเพื่อที่เราจะได้ย้ายไปอยู่ในเมืองที่ใหญ่กว่าเมื่อเราโตขึ้น นี่คือโลกที่ไม่ใช่สนามเด็กเล่นเหมือนกับโรงเรียนประถมแต่ก็ยังไม่เป็นผู้ใหญ่เท่ากับโรงเรียนมัธยมปลายสำหรับฉันแล้วโรงเรียนมัธยมต้นเป็นเหมือนเวทีที่อยู่ระหว่างลูกอ๊อดกับกบฉันเดาว่าคุณอาจจะพูดได้ว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดจนถึงชั้นประถมชูกับฉันเล่นน้ำกันเป็นประจำโดยที่เราก็ไม่สนใจเลยถ้ากางเกงชั้นในของเราจะโผล่ออกมาแต่พอเราเข้าโรงเรียนมัธยมต้นแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจอะไรแบบนั้นทว่าคนรอบข้างเราก็กลับสนใจมันให้ความรู้สึกเหมือนโลกของเราเปลี่ยนไปในพริบตาเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเคยคิดว่าอีกฝ่ายเป็นศัตรูอาฆาตทะเลาะแล้วก็ต่อสู้กันอยู่เสมอแต่ว่าตอนนี้จู่ๆมันก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดที่เราจะต้องปฏิบัติต่อกันในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงมันก็คงไม่เป็นไรสำหรับคนที่อยากจะทำแบบนั้นเพราะคนรอบข้างของพวกเขาก็ทำเหมือนกันแต่สำหรับคนอย่างฉันที่ไม่ค่อยสนใจว่าคนอื่นคิดยังไงมันกลับไม่เป็นแบบนั้น โคมไฟปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเป็นโคมไฟหมุนชนิดหนึ่งที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานในเอบิสึกาโอกะภาพเงาจะหมุนอยู่ภายในโคมเนื่องจากกระแสลมที่เกิดจากเทียนโดยปกติแล้วโคมไฟหมุนมีไว้เพื่อความบันเทิงแต่โคมไฟในเอบิสึกาโอกะจะถูกใช้เพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายโดยเฉพาะในเอบิสึกาโอกะมีธรรมเนียมที่ผู้หญิงซึ่งอยู่ในวัยเบญจเพสซึ่งเชื่อว่าเป็นวัยที่โชคร้ายจะแขวนโคมไฟนี้ไว้ที่ประตูหน้าบ้านในช่วงเทศกาลโอบง มีธรรมเนียมหนึ่งที่เล่ากันว่ามันจะช่วยขจัดความกังวลของคุณได้ราวกับเวทมนต์เพียงแค่คุณเขียนความคับข้องใจที่คุณไม่สามารถบอกใครได้ลงบนกระดาษแผ่นหนึ่งพับมันเป็นรูปสุนัขจิ้งจอกโอริกามิแล้วก็โยนมันไปที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีใครหามันเจอหากคุณบังเอิญไปเจอโอริกามิแห่งความคับข้องใจของใครเข้าคุณสามารถทำให้มันไปสู่สุคติได้ด้วยการอ่านมันไม่ว่าจะเขียนอะไรไว้ก็ตามคุณต้องเก็บข้อมูลนั้นไว้กับตัวเองและห้ามบอกใครแม้แต่คนเดียวมันเป็นประเพณีที่มีอยู่ในเมืองนี้มานานหลายยุคหลายสมัยแต่ว่าเป็นที่นิยมโดยเฉพาะในหมู่นักเรียนมัธยมต้นเด็กบางคนจะแกล้งคนอื่นทางอ้อมโดยการเขียนเรื่องซุบซิบเกี่ยวกับคนที่พวกเขาเกลียดและทำให้แน่ใจว่าจะวางมันไว้ในที่ที่พวกเขาอยากให้คนอื่นเห็นส่วนตัวฉันไม่ชอบเขียนหรือว่าอ่านเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับผู้คนพวกเขาบอกว่าคุณสามารถทำให้ความคับข้องใจเหล่านั้นไปสู่สุคติได้โดยการอ่านมันดังนั้นฉันจึงพยายามอ่านมันออกมาแต่ว่าบอกตามตรงฉันไม่อยากจะหยิบมันขึ้นมาเลยเมื่อเห็นมันจำได้ว่ารินโกะพับโอริกามิตลอดเวลาไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นแต่ฉันเห็นเธอเขียนอะไรบางอย่างลงไปในช่วงเรียนแล้วก็พับกระดาษเป็นสุนัขจิ้งจอกอยู่บ่อยๆเธอยังคงเขียนคำบ่นของเธอลงบนเศษกระดาษแต่ว่าแทนที่จะเผามันเธอกลับตัดสินใจโยนมันลงไปในความว่างเปล่าและปล่อยให้มันสะสมฉันคิดว่าบางทีวันหนึ่งความคับข้องใจทั้งหมดเหล่านั้นอาจจะกองทับถมกันแล้วก็ทำให้เธอหายใจไม่ออกซาคุโกะบอกว่าถ้าเราใส่บางสิ่งที่จับต้องไม่ได้อย่างความรู้สึกลงไปในคำพูดแม้แต่คำบ่นนั้นก็จะเพียงพอที่จะทำให้หัวใจของเราได้ผ่อนคลายลงไปบ้างเมื่อเรารู้สึกแย่มันก็เหมือนกับการมีเสื้อผ้ากระจัดกระจายอยู่ทั่วห้องและเมื่อเราเขียนมันออกมาเป็นคำพูดมันก็เหมือนกับการพับผ้าเหล่านั้นให้เป็นกองที่เรียบร้อยและสวยงามโดยพื้นฐานแล้วมันก็คือการจัดระเบียบความรู้สึกของตัวเองและเมื่อเราพับมันแล้วก็ถึงเวลาที่จะทำให้มันไปสู่สุคติกับท่านอินารินี่ดูเหมือนจะเป็นเวทมนต์ที่แท้จริงเบื้องหลังโอริกามิแห่งความคับข้องใจ ครบเครื่องเรื่อง IT ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า IT ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น PC แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice.co.th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม IT สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว Ophtus แบรนด์อันดับหนึ่งเรื่องแว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับผู้ใช้งานหน้าจอต่างๆเป็นประจำ บอกเลยว่าขาดไม่ได้ครับกับไอเทมชิ้นนี้ เพราะเลนส์กรองแสงสีฟ้าจะทำให้เราทำงานกับหน้าจอได้นานขึ้น Ophtus ยังมาพร้อมกับดีไซน์กรอบแว่นหลากหลายแบบที่เน้นเรื่องความทนทาน แข็งแรงและก็ความสวยงาม สวมใส่ได้ในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นแว่นรุ่น Zero Hour 2.0 หรือว่า Waku Waku ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Official Page ของ Ophtus ได้เลย แล้วก็ยังใช้โค้ดส่วนลด The Moof ได้เหมือนเช่นเคยนะครับ ฉันเคยได้ยินมาว่ามีศาลเจ้าที่อยู่ในสภาพทรุดโทรมอยู่ใกล้ๆบ้านของชู แต่ฉันไม่เคยรู้เลยว่ามันอยู่ที่นี่ ชูเคยบอกว่าเมื่อก่อนมีสมบัติอยู่ที่รากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรทำนองนั้น แต่คุโกะเคยบอกฉันว่าสถานที่แห่งนี้คือที่ตั้งของศาลเจ้าเซเนนสกิที่แท้จริง ฉันคิดว่านี่คือสวนสาธารณะที่ฉันเคยมาเล่นบ่อยๆตอนที่ฉันยังเด็ก รู้สึกเหมือนว่าความทรงจำทั้งหมดของฉัน ทั้งช่วงเวลาที่สนุกสนาน แล้วก็ช่วงเวลาที่ยากลำบากต่างเกิดขึ้นที่นี่ การเล่นพ่อแม่ลูกกับพวกเด็กผู้หญิง และการเล่นดอชบอลกับพวกเด็กผู้ชาย แต่พวกเด็กๆจะบอกคุณว่ามันเป็นเรื่องแปลกที่เด็กผู้หญิงจะเล่นกับเด็กผู้ชาย พวกเขาบอกฉันว่าพวกเขาจะไม่ยอมเล่นด้วย เพราะว่าฉันไปคลุกคลีอยู่กับพวกเด็กผู้ชาย ฉันจำช่วงเวลาแห่งการถูกปฏิเสธและการไม่ยอมรับนั้นได้อย่างชัดเจนในหัวของฉัน ทำไมเด็กยุคโชวะจึงพยายามอย่างหนักที่จะแยกเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงออกจากกันอย่างชัดเจนขนาดนี้ การเป็นส่วนหนึ่งของทั้งสองกลุ่มมันเป็นเรื่องที่เลวร้ายขนาดนั้นจริงๆเหรอ เอาละครับข้อมูลทั้งหมดในหัวข้อนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าบันทึกเกี่ยวกับโรงเรียนม.ต้นน่าจะพอให้ข้อมูลกับเราได้นะครับว่าช่วงเวลาที่ฮินาโกะแต่งงานอาจจะเป็นวัย 20 ปีต้นๆจริงๆ ซึ่งก็จะตรงกับรายงานของตำรวจนะครับที่มีการกะประมาณอายุคนร้าย นั่นก็แปลว่าสถานการณ์ในเกมทั้งหมดคือภาพที่เกิดขึ้นในความคิดของตัวเอก ซึ่งเป็นการผสมผสานวัยมัธยมของเธอที่เอามาปะปนกับความเชื่อ วัฒนธรรมท้องถิ่น และก็บาดแผลปมในใจ เอาละครับสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ